สวัสดีครับ อ่า พ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเล่าสู่กันฟังแล้วกันเป็นเรื่องของโรคของของโรคด่างขาวครับผมซึ่งผมก็อยู่ในกลุ่มของโรคด่างขาวเนี่ยตอนที่ผมเป็นโรคด่างขาวอ่ะผมไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันคือโรคด่างขาว เพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนตอนนั้นอ่ะมันมันขึ้นอยู่ตรงใต้ตาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เสร็จแล้วเหมือนกับว่าผมไปหาคลินิกเพื่อไปขอใบรับรองแพทย์ไปอะไรเกี่ยวกับต่อใบขับขี่รถอะไรนี่แหละเขาก็เลยทัก เขาก็เลยทักว่าเอ๊ะผิวเป็นอะไรอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยเออมันไม่รู้เหมือนกันมันมันก็คันยิกยิกเขาเขาเขาก็เลยบอกว่า มันน่าจะเป็นกากเกลื้อนหรืออะไรเขาก็เลยให้ยาอะไรมาสักอย่างนี่แหละมาเพื่อเพื่อมาทามาอะไรแต่ผมก็งงว่าเออผมไปขอใบรับรองแพทย์ทำไมถึงต้องแบบอะไรประมาณแต่ผมผมก็ก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นมันเพิ่งมันเพิ่งเริ่มเป็นว่ามันเป็นอะไรผมก็เลยรักษาไปซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันคือโรคด่างขาว ต่อมาผมก็เลยไปไปไปผมผมรู้ว่าเป็นด่างขาวเพราะว่าตอนที่ผมไปที่รามโรงพยาบาลรามานี่แหละ อ่าเพราะว่าผมทำงานอยู่ใกล้ๆตรงเนี้ยผมก็เลยไปไปไปหาหมอที่รามาหมอที่รามาก็บอกว่าก็รักษาได้แต่มันก็ไม่มีวิธีรักษาที่ชัดเจนว่า อ่ามันมัน มันจะรักษาแบบยังไงล่ะมันมันมันจะรักษาแบบหายขาดเพราะว่าโรคเนี้ย มันไม่มีอ่าเหตุที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่มีเหตุเหตุ เหตุที่ทำให้มันเกิดเป็นโรคอันนี้ได้อย่างชี้ได้ชัดเจนว่าเกิดจากอะไรเกิดจากนั่นเกิดจากนู่นจากนี่อะไรประมาณนี้ได้ชัดเจนเพราะว่ามันมันเกิดจาก อยู่ดีๆมันก็เป็นมันอาจจะเป็นการแพ้ภูมิหรือว่าร่างกายข้างในเราเป็นอะไรสักอย่างเกิดจากความเครียดหรือเกิดจากการพักผ่อนน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรพวกเนี้ย ทีนี้หมอเขาเลยบอกว่าคือมันก็สามารถฉายแสงได้มันก็ก็แต่ว่าแสงที่ที่เขาฉายเนี่ยมันก็เป็นแสงพระอาทิตย์เขาก็แนะนำว่าถ้าเกิดไม่อยากมาก็ตากแดดตอนเช้าเอาก็ได้หรือว่ามันก็จะมีอีกวิธีนึงก็คือปลูกถ่ายผิวหนังก็ตัดจากผิวหนังอาจจะตัดตรงที่ไหนสักที่เพื่อมาแปะแต่ผมก็อืมมันก็แบบอันนี้หนักไปหรือเปล่าเพราะว่าพอพอดีมีพี่ทำงานอยู่ที่ที่ที่ทำงานพี่คนหนึ่งเขาก็เป็นด่างขาวเหมือนกันเขาก็ยังขำผมอยู่เอ๊ะไอเป็นด่างขาวเหมือนกันเขาก็ถามอยู่ว่าเออถ้าเกิดรักษาหายแล้วหรืออะไรยังไงอ่ากินยาอะไรหายก็บอกพี่ด้วยนะอะไรประมาณเนี้ย จริงๆผมก็ไม่ได้ว่าจะรักษาหรอกเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นผู้ชายก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเท่าไหร่ในเรื่องใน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 เรื่องผิวหนังหรืออะไรพวกเนี้ยครับผมทีนี้อ่าผมก็เลยอ่ะ ไหนๆมันอันนี้แล้วลองรักษาดูเผื่อมันหายอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่า อันนี้ดูผมก็เลยไปลองไปหาข้อมูลดูว่ามันเกิดจากอะไรมันเป็นอะไรทีนี้ก็เลยไปเจอเหมือนกับว่าในเพจในอะไรเขาพูดว่าเออจริงๆการที่เรากินพวกพริกไทยดำหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็ช่วยได้นะตอนนั้นผมก็ไปพยายามหาเวลามันมีกับข้าวที่เกี่ยวกับพริกไทยดำหรืออะไรก็แล้วแต่ก็พยายามกินนะพวกพริกไทยดำพวกงาดำหรืออะไรพวกเนี้ยเขาก็บอก แต่ว่ามันก็ไม่ได้นี่หรอกแต่ทีนี้พอผมก็เลยมาเจอเพจนึงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะนี่หรอกก็เลยถามเข้าไปแต่เขาก็เลยบอกว่าเขาเป็นคลินิกอยู่ที่ชลบุรีแล้วผมก็เลยเออมันยังไงดีเพราะว่า แต่เขาก็บอกว่ามีคนอ่ะสั่งไปกินเยอะเหมือนกันหายหายก็เยอะเหมือนกันแต่ผมก็ไม่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เพราะว่าบางทีมันของใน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 เว็บในเพจหรืออะไรพวกนี้บางทีเราไม่รู้ว่าต้นปลายสาเหตุจริงๆผมก็ไม่ได้รู้จักคนอยู่ที่ชลบุรีด้วยเหมือนกันว่าจะได้เออลองไปถามคลินิกตรงนี้ให้หน่อยนู่นนั่นนี่อะไรว่ามันอยู่ตรงไหนหรือว่ามีอะไรจริงหรือเปล่าแต่ผมก็ก็ชั่งใจอยู่นานแล้ว มันไม่มีวิธีจะรักษาหรืออะไรมันก็มันก็แล้วทีนี้มันก็ลามไปเรื่อย ก็ใจนึงก็อืมช่างมันเถอะอีกใจนึงก็เออลองรักษาดูว่าแบบเผื่อมันจะหายอะไรประมาณนี้ทีนี้ผมก็เลยลอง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 สั่งมาดูครับผมทีนี้เขาก็เลยแนะนำวิธีกินแต่ว่าจริงๆมันมีทั้งยากินยาทาด้วย ผมก็เลยแบบมีความเชื่อว่าจริงๆมันเป็นจากข้างในแต่ไม่รู้มันเป็นอะไรจากอาอาจจะเป็นจากการแพ้ภูมิตัวเองหรืออะไรสักอย่างนี้ก็ได้ทีนี้ผมก็เลยสั่งมากินอ่าสองกระปุกก่อนคือเดือนนึงอ่ะมันจะกินอยู่สองกระปุกครับผมก็กินก็เยอะอยู่เช้า ประมาณหกเม็ดแล้วก็เย็นประมาณหกเม็ดครับผม ไอ้ตัวยาเนี่ยมันเป็นเหมือนยา กินเข้าไปมันจะรู้สึกเย็นๆแต่ทีนี้ผมก็เลยแบบอืมลองมาดูก่อนเผื่อมันเป็นแต่ว่าปกติทุกปีก็จะมีการตรวจสุขภาพร่างกายอยู่ที่บริษัทอยู่แล้วก็จะ ตับไตไส้พุงอะไรก็กับแบบว่าพวกอ่าไตพวกกรดยูริกพวกอะไรพวกเนี้ยก็ก็ลองดูเผื่อว่าเออลองกินยานี้ดูถ้าเกิดมันมันหายไม่หายหรือมันหายยังไงพอสิ้นปีมาเราก็มาตรวจร่างกายดูว่าค่าไตค่าอะไรมันปกติไหมอะไรประมาณนี้เพราะผมก็กลัวๆอยู่ เสร็จแล้วก็เลยลองกินดูพอกินดูเดือนแรกอ่ะ มันมันรู้สึกว่าตัวดำ แต่มันยังไม่หายนะมันตัวตัวดำเหมือนไปตากแดดทั้งๆที่ผมทำงานอยู่ในออฟฟิศแต่จริงๆปกติผมก็ไม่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 ได้เป็นคนขาวอยู่แล้วก็เป็นคนผิวดำแดงครับผมแต่ว่าด้วยที่เราไม่ได้ไปตากแดดเราทำงานแต่อยู่ในออฟฟิศก็ผิวเราก็ไม่ได้ดำดำอะไรขนาดนั้นแต่ว่า ช่วงจังหวะนั้นน่ะคือผิวดำเหมือนคนไปตากแดดทำงานตากแดดเลยทำงานตากแดด ทำงานตากแดดมาอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ผมเลยเอ้ยมันเหมือนมันมันจะหายแล้วไอ้ตรงที่มันเป็นด่างขาวตอนนั้นเป็นเยอะมากตามอวัยวะเพศตามไอ้ขาตามอะไรต่างๆมันเริ่มขึ้นตามแขนตามอะไรตามใบหน้านี่ตรงตรงหน้าผากเนี่ย คือนี่คือแบบขึ้นอันนี้คือผมแบบพอดีรูปจริงๆผมผมเก็บรูปไว้เยอะมากแต่เพียงแต่ว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเก่าโดนไวรัส ransomware กินเข้าไปก็เลยไม่มีรูปอันนี้ผมไปหารูปใน Facebook ไปเจอรูปเก่าๆมาอันเนี้ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นครั้งที่สองอันนี้อันนี้เป็นเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยตรงกลางหน้าผากเลยว่าตรงคิ้วตรงอะไรพวกเนี้ยมันก็ขึ้นแต่ตัวนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นครั้งที่สอง อ่าตรงกลางๆเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะเริ่มหายแล้วก็มันเริ่มกินออกมาเรื่อยๆไอ้ผิวหมายถึงว่าผิวสีสีที่มันกลับคืนมามันเริ่มกินมามามาเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับผม ทีนี้ผมก็เลยเดือนที่สอง มันมันมันเริ่ม สีเนี่ยมันเริ่มกลับคืนมาในหลายๆจุดผมก็เลยเอ๊ะคิดว่ามันน่าจะเดือนที่สองผมก็กินไปอีกนั่นแสดงว่ารอบแรกเนี่ยคือผมกินไปทั้งหมดสี่กระปุกสองเดือน แล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆหายนะผมก็เลยเลิกกินเพราะว่า เราไม่รู้ว่าตัวยามันมันมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรเพราะแต่เขาก็เขาก็บอกว่าเป็นคลินิกเป็นอะไรนะแต่ผมก็เห็นเขาคนเขาสั่งเยอะมากแต่อ่าคลินิกเนี้ยแปลกนะเขามียารักษาโรคที่แปลกๆซึ่งผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าในบนโลกนี้มันมีโรคพวกนี้ด้วยนะอะไรประมาณเนี้ยทีนี้เราผมก็ดีใจนะมัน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 หายตอนนั้น มันก็เริ่มหายผมทีที่ผมก็ผมก็เลยหยุดกินเลยไปสี่กระปุก พอหยุดกินปุ๊บ มันก็กินสีมันก็กินไปเรื่อยนะมันค่อยๆกินไปกินไปกินไปเรื่อยๆ ทีนี้มันเหมือนมันเหมือนมันจะหาย มันเหมือนมันจะหายมันกินสีไปเรียบร้อยแล้วสีมันกลับคืนมาเรียบร้อยหมดแต่ว่ามันก็ยังเป็น เป็นด่างนิดๆนิดๆแต่ว่าไม่ใช่ขาวจนมองเห็นว่าเป็นด่างขาวต้องต้องมองใกล้ๆค่อยจะเห็นว่าเออมันมันยังไม่หายสนิทผมก็ปล่อยมันเพราะผมคิดว่ายาที่เรากินเข้าไปอ่ะมันน่าจะค่อยๆอ่าสร้างปฏิกิริยาแล้วก็ค่อยๆรักษาตัวขึ้นมาหรืออะไรประมาณนี้ พอเสร็จแล้วผมก็เลิกกิน ผมก็ดีใจนึกว่ามันหายผ่านไปประมาณสักปีนึงตอนต้องต้องเท้าความไปก่อนว่าผมเป็นในช่วงนั้นผมน่าจะเป็นช่วงอ่าก่อนโควิดแต่ตอนนี้ตอนนี้ณปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ ยังไม่ได้กลับคืนมาเป็นอีกครั้ง ครับผมทีนี้รอบแรกที่เป็นไปอ่ะผ่านมาหนึ่งปี มันกลับมาเป็นอีกครับทีนี้ต่อตอนตอนแรกอ่ะมันเป็นกลางหน้าผากนะไอ้ที่ใหญ่ที่สุดอ่ะเสร็จแล้วมันย้ายมาเป็นตรงหน้าผากฝั่งทางด้านขวามือทีนี้ใหญ่กว่าเดิมมากเลยทีนี้ผมก็เลยโอ้โหอะไรวะทีนี้เราเราเคยกินยาตัวนี้แล้วผมก็เลยกลับไปปรึกษาคลินิกตรงนี้อีก คลินิกเขาเลยบอกเอามันกลับมาเป็นอีกแล้วพี่งั้นลองทาไปด้วยไหมผมก็เลยทาแต่ว่ารูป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 ยาตัวนี้ที่ผมอ่าลงอยู่ในอยู่ในอ่าเพจน่ะ คือพอดีว่ารำลึกความเก่าความหลังไปเห็นขวดยาวางอยู่ก็เลยแบบจริงๆยาขวดนี้ผมทาไปอ่ะน่าจะแค่แบบไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ยังเหลือเต็มขวดอยู่เลย แต่ว่าด้วยความที่มันอาจจะหมดอายุเรื่อยเพราะมันผ่านมาหลายปีก็เลยลงกลุ่มก็เห็นพี่ๆหลายๆคนเขาทักมาถามผมก็ อธิบายให้ฟังประมาณนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะวันใดวันหนึ่งมาทำคลิปวิดีโอแล้วก็อธิบายให้มันแบบ ชัดเจนเลยดีกว่าเผื่อแบบว่าคนไหนสนใจลองดูหายไม่หายก็ค่อยว่ากันดูว่า จะลองรักษาดูก็ได้มันอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกดูคือผมไม่ได้มาขายยานะแต่แค่มาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเออมันมันผมหายกับยาตัวนี้แล้วผมเคยเอาไปลงกลุ่มนะก็มีหลายคนที่เขาบอกว่าเขากินแล้วเขาไม่หายทาแล้วเขาไม่หายกับยาตัวนี้แต่ผมก็เลยไม่แน่ใจว่า อาจจะกินน้อยเพราะว่าตอนแรกอะผมครั้งแรกเดี๋ยวผมกินไปไปไปสองเดือนสี่กระปุก มันกลับมาเป็นอีกผ่านมาหนึ่งปีเต็มๆเลยมันกลับมาเป็นอีกพอปีที่สองผมเลยกินไปทั้งหมดสามเดือนแล้วทีนี้กินไปสองกระปุกแรกกลับมาตัวดำอีก อยู่ทางบ้านก็ถามไปทำอะไรทำไมตากแดดตัวดำอะไรขนาดนี้แบบทำเหมือนคนไปทำไร่ทำนาเลยอะไรประมาณนี้ พอกินไปหนึ่งเดือน มันก็เริ่มหายเพราะว่ามันผมเคยเคยหายกับยาตัวนี้มันก็เริ่มกินไปเรื่อยทีนี้เดือนที่สองอ่ะหายเกือบหมดทีนี้ผมเลยกินย้ำไปอีกกินไปทั้งหมดรอบที่สองอ่ะกินไปทั้งหมดหก หกกระปุกแล้วก็บวกกับทาไปด้วยแล้วก็ไปยืนตากแดดตอนเช้าแต่ผมบอกเลยเลยนะโรคด่างขาวตัวเนี้ยมันไม่สามารถตากแดดได้นะแดดกับแดดกลางวันหรือแดดตอนเที่ยงหรืออะไรเนี่ยที่แดดมีความร้อนมากๆเนี่ยจะทำให้แบบผิวตรงที่เราเป็นด่างขาวเนี่ยโดนแดดแล้วมันพุพองขึ้นมาเพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันไม่มีเม็ดสีกรองแสงมันไม่มีเม็ดคือผมตอนที่เรียนอยู่ปวสหรืออะไรพวกเนี้ยผมมีเพื่อนที่เป็นอ่าผิวขาวเนี่ยเขาเรียกว่าคนเผือกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาโดนแดดได้ปกตินะไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยโดนแดดได้ปกติไม่ไม่แบบ อ่าเหมือนกับว่าไปเล่นนงเล่นน้ำแบบจับ อะไรที่แบบเป็น outdoor เนี่ยตากแดดเนี่ยเขาไม่มีไม่มีไม่มีไอ้นี่เลยแต่ผมตอนที่เป็นด่างขาวนะโดนแดดโดนแดดไอ้ตอนเที่ยงตอนนะผมผมลองลองไปตอนนั้นรู้สึกว่าน่าไปออกเครื่องเสียงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยโอ้โหไหม้พองพุพองขึ้นมาเลยตรงที่เป็นด่างขาวนั่นแสดงว่าคนที่เป็นด่างขาวเนี่ยห้ามโดนแดดตอนเที่ยงตอนอะไรโดยเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะเกิดมะเร็งผิวหนังได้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 ด้วยเพราะว่าตรงนั้นอ่ะมันไม่มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรเม็ดสีกรองแสงครับผมทีนี้รอบที่สองรอบที่สองผมก็เลยกินไปทั้งหมด ไอ้สามเดือนด้วยกันเต็มๆเลย เพราะว่ากระปุกหนึ่งประมาณประมาณ สองพันห้าร้อย จากนั้นสรุปได้ว่าเดือนนึงเนี่ยผมผมผมกินไปสองกระปุกก็คือ ห้าพัน ก็รอบที่สองก็หมดน่าจะหมดไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน เพราะว่าบวกยาตัวนี้ด้วย แต่รอบที่รอบรอบพอรอบที่สองมาปุ๊บคือหายสนิทเลยตั้งแต่ทุกวันนี้ก็ก็ไม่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 มีไม่มีขึ้นมาอีก ครับผมก็ มาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับว่า อ่าประสบการณ์ในการเป็นด่างขาวผมเชื่อได้ว่า มันหายได้เพราะว่าผมก็ อ่าหายมาจากโรคนี้แต่คนรอบข้างที่ที่ไอเนี้ยผมก็มีหลายคนที่ผมรู้จักว่าที่ผมรู้จักอ่าเขาเป็นด่างขาวเป็นอะไรพวกเนี้ยก็ อ่าคนในหมู่บ้านก็มีป้าคนนึงก็เขาก็เป็นด่างขาวอะไรเหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่ที่แกก็อายุเยอะแล้วแหละก็ก็มันคงไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกแต่แกแกก็เป็นผู้หญิงแล้วก็แต่ว่าตอนที่ผมหายแล้วพี่ที่ทำงานผมก็เล่าสู่ให้แกฟังนะแกก็ขำๆแต่แกก็ไม่รักษาหรอกด้วยความที่แกก็คงไม่ได้ซีเรียสหรอกเพราะก็อายุเยอะแล้วก็ใกล้เกษียณแล้วก็คง ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อร่างกายแต่สำหรับผู้หญิงที่เป็นแบบอะไรพวกเนี้ยผมก็เข้าใจนะมันมันมันก็อาจจะ อายได้หรืออะไรพวกเนี้ยครับผมก็ วันนี้ก็มาสรุปให้ฟังคร่าวๆแล้วกันก็หายมาก็ หลายปีแล้ว มันก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นตอนที่มันหายนะ ตอนที่มันหายนะ มันจะคันยิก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 เหมือนเหมือนมีอะไรมาไต่ล่ะ มันมันมาไต่อะแล้วเสร็จแล้ว คือจะบอกก่อนว่าถ้าใครจะจะลองกินดูเนี่ย ก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละว่า คือบางทีกินกระปุกสองกระปุกมัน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 ยังไม่ได้เห็นผล แต่ว่าถ้าเกิดไม่กล้าหรืออะไรผมก็ไม่แนะนำให้กินนะ ไม่ได้แนะนำให้กิน ไม่ได้แนะนำให้ไปซื้อเลย แต่ว่ามาเล่าสู่กันฟังเฉยๆว่าเออมันมียาตัวนี้ที่ผมหายด้วยสำหรับคนที่กินยาตัวนี้แล้วไม่หาย อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆร่างกายของคนไม่เหมือนกันขนาดเป็นโรคด่างขาวเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นทุกคน <laughs> มันไม่รู้ว่าว่าเป็นอะไร แต่ว่าจะบอกเลยว่าตอนที่ผมเป็นอ่ะ ผมรู้สึกว่าผมทำงานหนักมาก ทำงานหลายที่มาก ไม่ไม่ค่อยได้พัก ผมวันหนึ่งนอนไม่รู้ไม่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 กี่ชั่วโมงเอง คือทำงานหลายที่จะทำงานจากที่ประจำเสร็จแล้วก็ต้องไปอีก คือผมทำทำงานเกี่ยวกับพวกเกี่ยวกับสตูดิโออะไรพวกนี้ก็เข้าไปก็ไปเข้าไปอีกที่นึงก็ไปอีกที่นึงแล้วแล้วรับงานมาแล้วก็ดึกดึกดื่นดื่นก็มานั่งทำมิ่งนงมิ่งหนังทำเสียงทำอะไรประมาณนี้มันก็เลยอาจจะทำให้คือหนึ่งคือเราพักผ่อนน้อยสองก็คือเครียด เกิดความความเครียดเกิดสะสมเรื่องอะไรพวกเนี้ย มันทำให้ร่างกายเราผิดปกติ มันก็เลยอาจจะแพ้ภูมิตัวเอง อันนี้คือความเชื่อของผมเองนะ มันน่าจะประมาณนั้น แต่ว่าทางการแพทย์เขาก็ยังไม่มีข้อสรุปว่าไอ้โรคด่างขาวเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรเป็นไปได้ยังไง แล้ววิธีรักษาก็ยังไม่ชัดเจน อันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ ผมจะเชื่อไม่เชื่อหรือยังไงก็ลองไปพิจารณาดู หรือว่าอาจจะเป็นแนวทางสำหรับหลายๆคนลองไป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 พิจารณาดูว่าเออมันมันมันวิธีเนี้ยกับน้องคนนี้เขารักษาหายมาก่อนลองดูสักนั่นไหมดีกว่าไม่ได้ลองอะไรเลยอะไรประมาณนี้งั้นผมก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้ครับขอให้ทุกคนที่เป็นด่างขาวให้มีกำลังใจครับผมมีมีกำลังใจในการต่อสู้กับกับกับโรคนี้ผมเชื่อได้ว่ากำลังใจก็สำคัญก็มีความเชื่อว่ามันจะหายลองรักษาดูก่อนอย่าเพิ่งปล่อยเพราะว่าถ้าปล่อยมันไว้น่ะมันอาจจะลามทั้งทั้งตัวมันอาจจะจะจะหายยากเพราะว่าตอนที่ผมผมเป็นน่ะผมผมเป็นปุ๊บแล้วผมก็รักษาเลยมันอาจจะหายเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยมันทิ้งไว้หรือเปล่าสำหรับคนที่อาจจะปล่อยทิ้งไว้ผิวหนังมันอาจจะเป็นสีขาวไปแล้วโดยถาวรมันอาจจะไม่กลับมาอีกก็ได้มันก็เลยอาจจะไปกินยาตัวนี้ไม่หายหรือเปล่าอันนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันก็ขอให้ทุกคนหายจากโรคนี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ